สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน ตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ขอทำนายสำหรับท่านที่ฝันเห็นแก้วน้ำนะครับ ฝันเห็นลูกแก้ว ฝันว่าได้จับแก้วนะครับ แก้วอะไรก็ไม่รู้ แก้วน้ำเป็นแก้วอะครับที่คุณได้จับเนาะนะครับ ผมขอทำนายดังนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับคุณมีโอกาสได้ลาภนะครับในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าการเสี่ยงโชคหรือจากการทำงานนะครับที่มาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ จะได้เงินโบนัสหรือเงินที่คุณหวังไว้จะได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมขอขยายความดังนี้นะครับ คนที่ฝันลักษณะนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้รับโชคนะครับ โชคณที่นี้นะครับ อาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงนะครับ หรือจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานนะครับ ซึ่งไม่ได้ว่าจะเกิดทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฝันแบบนี้จะได้ จะได้ทั้งโชคจากการเสี่ยงโชค หรือจะได้ทั้งโชคจากการทำงานนะครับ คุณมีโอกาสนะครับจะได้โชคจากการเสี่ยงโชค บางท่านก็มีโอกาสจะได้โชคจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ แต่สำหรับใครนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นั่งอยู่รอโชคชะตาตรงนี้ คุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับโชคจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ มันจะมาจากที่คุณนะครับทำไว้นานแล้วนะครับ หรือเริ่มทำไว้ค่อนข้างนานแล้ว แต่ยังไม่ออกดอกออกผลนะครับ ตอนนี้แหละกำลังจะออกดอกออกผลทำให้คุณได้เก็บหอมรอมริบได้เก็บเงินก้อนนี้ไว้ได้ใช้แล้วนะครับ ขอให้สำเร็จเร็วๆวันๆนะครับผม อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะทำให้ดีเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่เลขเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง รวยรวยเฮงเฮงทุกท่าน สวัสดีครับ